สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ที่ซื้อถัง ถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับที่ซื้อจากแหล่งอื่นก็ตามนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจที่จะซื้อตัวที่แขวนเพิ่มเติมนะครับแบบนี้เป็นที่แขวนเป็นสแตนเลสนะครับนี่แขวนแบบชิ้นนะครับอย่างเช่นหมูแดงหมูกรอบก็แขวนด้านฝ่ายแขวนแบบนี้นะครับก็สั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทแก๊สเรา มี สั่งมีให้นะครับมีขายให้นะครับ แยกชิ้นได้เลยอันนี้เป็นแขวนแบบเป็นตัวนะครับแขวนแบบเป็นตัว นะฮะอันนี้แขวนแบบเป็นตัวนะครับ ก็หัวหัวหัวเป็ดหัวไก่ก็ จะอยู่ในวงนี้นะครับอันนี้แบบแขวนเป็นชิ้นนะครับก็คุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ